Why are we always looking for more?
สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมช่องตัวร้าย Channel อีกแล้วนะครับเรายังกับหน้าค่ายของ 168PBET ครับผมนะครับเนาะจัดกันแบบว่าทุนหนักๆเลยนะผู้ชมนะ ทุนระดับ 7,000 นะผม 7,100 นะผู้ชมนะ ตอนนี้ดูจากหน้ากระดานแล้วนะผู้ชมนะตอนนี้ แถว1เป็นคู่ แถว3แถว4เป็นคู่โอ้โหแถวนี้สบายใจได้ครับผมแม่งไหลไปน้ำเงินแน่นอนน่าจะเป็นคู่นะ น้ำเงินแล้วกันนะชมนะไม้นี้มีตอนนี้เรามีอยู่เท่าไหร่วะเนี่ย เรามี 7,000นะผมขอน้ำเงินไปแล้วกันมา 5,000 พอครับผม เหลือ 2,000 เอาไว้กันพลาดนะชมนะเผื่อไม้นี้พลาดไปครับผม เอาดิเน็ตก็หลุดครับผม <laughs> เน็ตก็หลุดวะช่วงนี้ไม่รู้เป็นอะไรครับผมเน็ตมีปัญหาเหลือเกิน จังไดล่ะเอาดิครับป๊อก8ก็สวยงามเอาดีน่าจะเป็นคู่ทุกแถวนะ แถว1แถว2แถว3แถว4แถว5ตอนนี้เป็นคู่ทั้งหมดแล้ว อันนี้ก็น่าจะน้ำเงินอีกนะผู้ชมนะ ตอนนี้ได้มา 12,000 นะครับผม อ่ะน้ำเงินไป 10,000 แล้วกันนะผู้ชมนะ เต็มแม็กเลยอ่ะโบนัสไปด้วยครับผมหาไพ่คู่ไปด้วยเสมอไปด้วยครับผม เหลือ500นะ500ก็สามารถตามได้นะผู้ชมนะแต่ถ้าหมดหน้าตักถ้าพลาดไหมนี้ตามไม่ได้ไม่มีอะไรตามเลยครับผม อันนี้ก็เป็นของ168นะผู้ชมนะเป็นของค่าย 168PBET นะก็พอได้เล็มอยู่ครับผมไม่ถึงขั้นว่าเกลือจนเกินไป8อะไร80กันเรียบร้อยโอ้โหโบนัสกี่ต่อวะเนี่ย โอ้โหโดนทั้งโบทั้ง9แล้วรู้เรื่องครับผมบอกเลยว่าเปิดเดียวผมหนีแน่นอนมัน10ต่อหรือมัน9ต่อหรือมัน8ต่อนะผู้ชมนะจำไม่ได้ครับผม ต้องไปคิดยอดเงินดูเอาครับผม แล้วก็โดนไพ่คู่ด้วย <laughs> เรียบร้อย เป็นยังไงล่ะ ตอนนี้เป็นจังหวะขึ้นแถวใหม่นะผู้ชมนะเป็นจังหวะขึ้นแถวใหม่เราไม่แทงครับผมเราไม่เล่นนะพักก่อนนะผม เราขอเล่นแถว2แล้วกัน รอดูจังหวะก่อนนะผมว่าอะไรจะมาครับผม เบิ่มเบิ่ม6 3โอ้โหแดงมาครับผม แดงมาว่ะ คราวนี้แถว1เป็นสเต็ปขี้แถว2ต้องเป็นขี้แล้วท่านผู้ชมนะอ่ะแดงไปครับผม ช่วงนี้สถิติมันจะเหมือนกันนะผู้ชมนะ เอาเต็มแม็กไปครับผมมันจะเหมือนกันแถวหนึ่งเมื่อกี้เห็นไหมแถวหนึ่งแถวสองแถวสามแถวสี่แถวห้า เป็นคู่ทั้งหมดเลยเรามองให้เป็นคู่ทั้งหมดแต่ว่ามันมีจุดเสมออยู่ด้วยมันก็มองยากนะผู้ชมนะ มันชอบหลอกตาครับผมมาเปิดนี้เน้นๆหน่อยน้องหมวยเอ๋ย ตอนนี้เก็บกำไรไว้ที่20,000นะ เฮ้ยหน้าเก้าลดแต้มไป ลดแต้มไปยังไงเอาสามแต้มกระโดนครับผมมา 23,400ครับผม เอาดีตูมทุกไม้ครับผม เน็ตก็หลุดๆนะผู้ชมนะไม่รู้ว่าเป็นยังไงว่าเน็ตช่วงนี้นะผู้ชมนะ โอ้โห น่าจะเป็นขี้สามแถวคู่สองแถวนะอะ ขี้สามแถวคู่สองแถวนะ ตอนนี้อยู่แถวที่สามชมนะแถวที่สามแล้วก็จะให้เป็นหน้าคู่ มา เน้นๆครับผมตอนนี้ก็เซฟกำไรกับทุนไว้ที่30,000แล้ว มากกว่าเดิม10,000นะผม เอาดิ6แล้วไม่ถึง6ตับแตกนะน้อง ไม่ถึง6ตับแตกนะน้องโอ้โหเป็น9โอ้โห9หลังอ่ะเอา หมุนเลยครับผมเน็ตหมุนเลย โอ้โหช็อตเดียวเน็ตหมุนครับผม หน้าสามอยู่ขี้สามแถวคุณผู้ชมนะ โอ้โห อ่ะน้ำเงินไปต่อครับผมมา ถ้ามันขี้สามแถวแล้วก็มาเล่น step ขี้สี่แถวคุณผู้ชมนะ1 2 3 4ให้เป็นขี้เลย ตอนแรกอ่ะเราจะเล่นคู่สองแถว ขี้สามแถวลักษณะแบบนี้ แม่งไม่มามันเป็นขี้ทั้งหมดแล้วก็ต้องไล่ตามเลยครับผม1 2 3 4ให้มันเป็นหน้าขี้เลย3 1อ่ะ อ้าว โอ้โห หมดแม็กครับผม มันมาตัดคู่แถวนี้คุณผู้ชมนะ แสดงว่าแถว1 2 3อ่ะเป็นหน้าขี้ส่วนนี้เป็นคู่อ่ะน้ำเงินไปครับผมเห็นไหม1 2 3น่ะเป็นขี้เป็น3 1แต่ตอนนี้แถวที่4มาน้ำเงิน2แดง2แม่งเราเดินคู่ไปเลย3แถวมา ต้องจับจุดให้ได้แล้วจับจุดให้ได้แล้วทุนต้องเหลือเลยนะ ยังดีครับผมที่เหลืออยู่ที่10,000ตอนแรกมีอยู่30,000กว่าโอ้โห ยังดีที่ไม่หมดนะผู้ชมนะ แล้วมันโปรอะไรวะเนี่ยเน็ตก็หมุนติ้วติ้วเลยยังไงเปิดไม่ดีตับแตกนะน้อง เปิดไม่ดีตับแตกนะน้อง มาอีกหน่อย21,000นะผมขึ้นมาหน่อยโอเคผมได้กลับมาคืนที่20,000ก็เอาคุณผู้ชมนะหนีดีกว่าผมอุตส่าห์ได้30,000แล้วนะผู้ชมนะอ่ะโอเคผมเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ดีกว่านะครับเนาะไปกันครับไปสวัสดีครับ